ลูกเขยลูกสาวคนโตนะครับ คือลุงพลป้าแตนนะครับ ตาหมด หมดที่ไปแล้วตาไม่รู้จะไปไหน ตาก็เลยมาอยู่กับลูกกับ หลานนี่แหละอยู่กับโอกับน้องน้ำมนต์นะครับ แต่อนาคตข้างหน้า ก็ก็ไม่รู้ว่า ตาจะไปไหนนะครับ ยังไม่รู้นะครับ ปัจจุบันอดีตตารู้แล้วนะครับอดีตตารู้ปัจจุบันตารู้นะครับอนาคตตายังไม่รู้นะครับ ด้วยความไม่เข้าใจกันนะครับ จึงเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นนะครับ ตาก็เคยบอกกับยายหลายครั้งหลายหนแล้วว่า ตารัก เอฟ ซี ลูกหลาน ก็ เปรียบเสมือนญาติพี่น้องอีกคนหนึ่ง ที่เราได้มาพบพาพบเจอกันใหม่ คือตาเข้ามาในจุดที่ว่า สังคมมันกว้าง สังคมมันกว้าง โลกอินเทอร์เน็ตมันทำให้เรารู้จักทั้งประเทศทั้งโลก ก็ตาก็จำเป็นไม่ไม่ใช่ตาจำเป็นนิสัยตาก็ จะพูดจะพูดเพราะพูดหวานอย่างนี้มาตลอดนะครับ แต่ยายไม่เข้าใจตา ตาไม่มีกิ๊กนะครับตาไม่มีกิ๊กตาบอกตามตรงว่าตาไม่มีกิ๊ก ตามีแต่ลูกหลาน แต่ไม่แน่ถ้าหากเรา เดินจากกัน หันหลังให้กันแล้ว อนาคตข้างหน้าไม่แน่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นไปในทางทิศไหนนะครับ เมื่อคืนตาก็นอนไม่หลับทั้งคืน ปัญหาแล้วปัญหาเล่า ตาต้องมา พึ่ง อยู่กับลูกสาวลูกเขยแหละ เนาะไปพลางๆก่อนเนาะ ทั้งๆที่เราอธิบายเข้าใจให้ลูกให้น้าต่ายน้าแตน้าฝนฟังเรียบร้อยเขาก็ยังว่า แม่เขาไม่สบายใจแม่เขาทุกข์ใจเออ โทรศัพท์เครื่องนี้ตาไปซื้อมาใหม่แล้วตาจะคืนให้น้าแต ตาจะให้ป้าแตนพาไปซื้อ ซื้อแล้วตาจะคืนให้ ไม่ว่าไลน์ ไม่ว่า เบอร์โทรถูกลบหมดเลยครับ ตายอมให้ลบ ลบหมดทุกอย่างนะครับ ตาไม่มีอะไรในใจนะครับ ตาไม่มีอะไรในใจ ที่ตามาพูด ก็ด้วยความท้อใจ ด้วยความท้อใจด้วยความน้อยใจ แล้วก็ตาก็ จะยืนเคียงข้าง ลุงป้าตลอด เพราะตา มั่นใจในความยุติธรรมมั่นใจในความเป็นจริงของตา ถึงแม้ว่าใคร แต่ว่าตาอย่างนั้นอย่างนี้ก็ก็แล้วแต่เขาแล้วเขาจะจะว่าไปนะครับ แต่ตาจะยืนอยู่ข้างความเป็นจริงนะครับ ตาก็ไม่เคยคิดว่า เราจะได้หันหลังให้กัน เราประคองรักกันมา ก็เกือบ หกสิบกว่าปีแล้วครับ แต่ตาก็ไม่สามารถ จะข้ามฝั่งได้นะครับจะข้ามฝั่งได้ มันเป็นบุญมันเป็นกรรมของตา คือเราได้ทำบุญกันมาเพียงแค่นี้นะครับ ก็จำเป็นนะครับจำเป็น ก็ขอให้ น้าต่าย ขอให้น้าต่ายน้าแตน้าฝน จงดูแลแม่ให้ดีๆนะครับ สมกับคำว่ารักแม่ นะครับ ส่วนพ่อนะครับ พ่อก็จะอยู่กับป้าไปพลางๆก่อนนะครับอยู่กับป้ากับลุงไปพลางๆก่อน แต่อนาคตข้างหน้าไม่รู้ ว่าพ่อจะไปที่ไหน